สวัสดีครับ วันนี้ก็ อ่าหลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็ได้ มาเป็นวันหยุด ตรงกับวันตรุษจีนพอดีเลย แล้วก็ ตอนนี้ที่เห็นว่า ในมอเกษตรเงียบๆก็คือมัน เป็นวันหยุดของนักเรียนพอดีเลยครับ วันหยุดราชการ ก็เราก็มาเยี่ยมชมมอเกษตรเหมือนเดิมนะครับ ก็ ยังคงรักแล้วก็คิดถึงเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ ก็นี่ก็ก็เราก็เดินมาจากยิมแล้วก็ไปกินข้าวมาเมื่อเช้าก็มีร้านข้าวบางร้านเปิดบ้างอะไรเงี้ย ก็ หลักๆของคลิปนี้ก็คือจะ ให้ดูบรรยากาศแล้วกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากที่ผมเคยถ่ายให้ดู ตอนตอนเรียนอยู่นะฮะ ก็ มีประมาณนี้ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ว่าก็ มีเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อย อาจจะมีอะไรที่ สวยขึ้นอะไรเงี้ยครับ บรรยากาศก็เงียบๆร่มรื่นเหมือนเดิมก็ เดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเจอตรงไหนเดี๋ยว ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อนะครับ ก็เป็นอันนี้ผมให้ดูว่า ตะไลก็ อันนี้เป็นสายที่หนึ่งมันก็นี่ผมจำไม่ได้แล้วแหละว่ามันวิ่งยังไงบ้างแต่ว่า จะให้ดูเป็นป้ายรถเมล์เนี่ยครับ ของอ่าก็คือป้ายรถเมล์ป้ายตะไล นี่ก็มีการพัฒนาดูให้ดูดีมากขึ้น ก็แตกต่างนี่คือจุดเปลี่ยน จุด จุดแรกแล้วกัน <laughs> ที่เราจะมาให้ดูครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหลังจากที่เราจบไปแล้วครับ มาดูต่อ ครับมาต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่หน้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ ก็อันนี้เป็นตึก International Building ก็คือเป็นตึกของเรียน เขาเรียกว่าภาคพิเศษมั้งภาคพิเศษแล้วก็ มีสโมสรคณะวิศวกรรมด้วย แต่ที่เด็ดๆเลยที่ผมมาบ่อยนี่ก็คือโรงอาหารนั่นแหละ มันก็มีร้านอยู่หลายร้านเลยครับ ตอนนี้แต่ว่าก็ ปิดเหมือนเดิม เพราะว่ามหาลัยปิดครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่าว่า อ่า มีร้านอะไรบ้างที่ ที่ผมกินประจำ ตอนนี้ก็เป็นแบบ new normal นะครับ ก็คือ มีโต๊ะเว้นแล้วก็ มีฉากกั้น อืม ร้านนี้ก็ พวกเป็นไฟรายไก่ทอด อืม ถ้าเทียบกับมาใหม่แล้วผมรู้สึกแบบร้านเล็กเลย ร้านในในนี้แล้วก็ก็อร่อยดีครับที่ผมกินประจำก็เป็นข้าวราดแกงทะเลเนี่ยแหละ สองสามอย่างก็สามสิบบาทเอง ก็อร่อยดีครับมีทั้งปลาทอดปลาหมึกอะไรเงี้ยตรงนี้ก็เป็นขนมเบื้อง ร้านต่างๆครับ ยังยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยแล้วก็ อันนี้ก็มีชั้นสองแล้วเนี่ย ชั้นสองด้วย โอ้โห ก็ถือว่า ผมว่าเป็นวันที่ดีนะวันนี้ถึงว่าจะ ไม่ได้ดูอะไรมากว่าร้านเปิดแต่ว่าก็ ถ้าสมมุติว่านิสิตเยอะก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็จะให้ดูอีกทีครับ นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ กลางมหาลัยเลยนะครับเนี่ยเป็นสี่แยกเลยแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือ เขา เขาไม่ให้วิ่งวิ่งเข้าไปในอ่าตัวมหาลัยแล้วครับ
แต่รถเข้าไม่ได้แล้วครับตอนนี้
เข้าไม่ได้แล้วมีมีกั้นเลยเนื่องจาก ตั้งแต่ มีข่าวนั่นแหละที่ว่ามี รถอะไรในมหาลัยครับ ก็แต่ว่า
รถเ
หลักๆที่จะให้ดูเลยนี่ก็คือ มีจักรยานเข้าได้
อืมใช่ครับ
<laughs> ขี่ไปแล้วก็ เขาปรับปรุงตกแต่งสวยเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ย อ่าอันนี้เป็นสอรหนึ่งแล้วก็มีลานจอดรถด้วยตรงนี้เป็นลานจอดรถเมื่อก่อน
อืม
แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นสวนแบบโอ้โห สวยอะแล้วก็ดูแบบ
เดี๋ยวผมจะ
นี่ครับก็ให้ดูแบบเต็มๆเลยกันตอนอันนี้ก็คือสอรหนึ่งแล้วก็มีป้ายป้ายรถตะไล อันนี้ก็เป็น สวน สวนหย่อม ก็ดูสวยดีครับแล้วก็พื้นปูนนี่เขาก็เปลี่ยนนะ ตอนแรกก็คือเป็นพื้นถนนเลยตอนนี้เขาก็ตี ตีพื้นให้มันเป็นแบบเป็นทางเดิน
อืมอืม
แล้วก็ยังคงมีทางจักรยานอยู่ ก็ ดูดีขึ้นเยอะเลยไอตัวร้านพวกร้านกาแฟอะไรนี้ก็ยังอยู่ นี่อ่ะเดี๋ยวลองลองดูสวนแผนคร่าวๆให้ดูครับนะ โอ้โห สวยมากนี่ แพนออกไปตรงที่เราเดินมา ก็จะเป็นตึกคณะวิศวกรรมที่เราเดิน มาที่เป็นโรงอาหารเมื่อกี้แหละครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายให้ดูคร่าวๆในข้างใต้สาระหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเปียกๆหน่อยไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝนหรือว่า เขาฉีดน้ำ แต่มาตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเย็นมากเลยฮะ
อืม
โอ้โหเย็นจริงอ่ะ นี่นี่ก็เป็นทางเข้าสาระหนึ่ง เขาก็มีการมาตรการป้องกันโควิดด้วยครับ สำหรับนักเรียนไม่สวมหน้ากากห้ามเข้าแล้วก็ นี่มีสแกน คิว อาร์ Code อะไรอย่างงี้ ก็เป็นแบบใหม่นะแต่ผมว่า ก็น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับ อ่านิสิตสมัยปัจจุบันนี้ ที่อาจจะไม่ ต้องมีมาตรการที่เยอะขึ้นแล้วก็ เดินไปไหนเนี่ยก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบ เห็นหน้ากันชัดๆอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันนะที่จะ ได้พบหน้ากันเต็มๆ แต่ถ้าเราเดินทะลุสลหนึ่งไปตรงเนี้ยครับ มันก็จะเป็น หอสมุด แห่งชาติ โอเคเดี๋ยวเราพา เดินไปดูหอสมุดอีกทีแล้วกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างโอเค โอเคครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ อ่าแถวๆหอสมุดแหละแต่ว่าตรงนี้เหมือนเป็นแบบ เป็นลานกว้างๆแหละครับเขาก็มีการปรับปรุงให้มัน ดูดีขึ้นนะนี่อะไรเงี้ยทางเดินอะไรก็ดูดีขึ้นแต่ว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลักๆเลยก็คือ อ่าเป็นร้าน ร้านอาหารเล็กๆครับเป็นเพิงตรงเนี้ยเคยมี ตอนนี้ไม่มีแล้วแล้วก็ ร้านเครื่องเขียนตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว แต่ว่าก็จะว่าดีก็ดีครับเพราะว่ามันก็ ค่อนข้างบังทัศนียภาพอยู่ แต่ว่านี้เห็นมีป้ายร้านอาหารป้ายอาหาร Special Set Menu ตรงนี้ด้วย ก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านอาหาร ใต้ ใต้บันไดนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ อันนี้เป็นร้านถ่ายเอกสาร ที่มาถ่ายประจำเลยเวลา อ่าก่อนสอบหรือว่า มันจะมีชีตที่ว่าเหมือนเป็นชีตลับๆอ่ะ ที่คนที่นักศึกษาหลายๆคนเขาฝากไว้ให้ร้านถ่ายเอกสารแล้ว เป็นชีตสรุปครับแล้วก็มาหาได้ตรงนี้นะมันก็มี แล้วก็ถ้าเป็นมองมาด้านนี้ก็เนี่ยแหละคือหอสมุด อันนี้ที่เห็นเป็นแบบเหมือนปิดเก่าๆหน่อยก็มันเป็น เป็นตึกหอสมุดตึกเก่าครับ เพราะตึกใหม่เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังแล้วมันก็จะเดินทะลุกันไปได้
อืม
ที่เห็นเก่าๆนี้มันก็จะเรียกว่าเป็นห้อง Eco Library เวลาเข้าไปเนี่ยเมื่อก่อนก็ เข้าเข้าเหมือนเข้าไปได้เลยยังไม่ไม่ต้องใช้บัตรนิสิตเข้าไปเข้าไปแล้วก็เข้าเลี้ยวซ้ายเข้าได้เลยห้องนี้ แต่ถ้าจะไปตึกใหม่เนี่ยก็ต้อง แลกบัตรก่อน มาผมก็มายืมหนังสือมายืมอะไรที่นี่ ก็บ่อยอยู่ตอนตอนสอบโทอีก มาอ่านหนังสือบ่อยก็เย็นเย็นดีครับแล้วก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ น่าสนใจ พอฝั่งฝั่งนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบฝั่งพหลละ พหลโยธิน
นี่ทันลืมไปว่ามันเข้าไม่ได้แล้วตาลเพราะว่ามันจะต้องมันต้องเข้าประตูนั้นแล้วก็เข้าอีโคไม่ได้
ไหนอ่ะ ตอนนี้เหรอ
ใช่เข้าอีโคไม่ได้ละ
เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ให้ใช้กรุณาใช้ประตูทาง เข้าอาคารเทพอาคารเทพก็คือ ฝั่งโน้นอ่ะ
ใช่ครับ
ฝั่งโน้นตรงนี้ก็ปิดปิดเลยนะเนี่ยโอ้โห ก็ถึงอย่างที่ผมบอกแหละอ่า นิสิตยุคนี้ก็จะ ลำบากนิดนึง อะไรที่เคยมีเคยทำได้ก็ จำกัดไปหมดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมให้ไปดูตรงทางเข้าฝั่งโน้นแล้วกันเดินไปเรื่อยนี่แหละครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคประมาณนี้ก่อน โอเคครับก็ตอนนี้มาอยู่เป็นฝั่งทางเข้าของอาคารเทพสารกิจ ใช่ไหม นี่ศูนย์การเรียนรู้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็คือเรียกง่ายว่าหอสมุดนั่นแหละ ก็ตอนนี้มีข่าวอัปเดตอยู่ข่าวหนึ่งครับก็คือ ติดศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นติดยาวกับ อ่า วันหยุดราชการหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันเป็นทุกอาทิตย์เนี่ย ถือว่าน่าเสียดายนะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่นักเรียนที่อยู่หออะไรเงี้ยครับ นักศึกษาก็ ก็สามารถมาตรงนี้ได้ มามาอ่านหนังสือได้ แต่ว่าถ้าปิดอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกัน ทางเข้าก็ วันนี้ก็ปิดไปหมดเลย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แล้วก็ถือว่าได้อัปเดตคร่าวๆว่ามหาลัยเป็นยังไง แล้วก็ยังคง คิดถึงเสมอฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดิน ตอนแรกที่เราถ่ายคลิปตรงสวนมันอยู่ตรงโน้น แล้วเราก็เดินวน รอบมหาสมุทรมาตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็ขออธิบายว่าเป็น เป็นชื่อคณะวิทยาศาสตร์และอักษรศาสตร์ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น สาขาอะไร แต่ ที่เราจะบอกว่าเราก็เดิน เราเดินบ่อยครับ ตรงนี้เดินไปแล้วก็เดินเข้า คณะวิทยาศาสตร์ได้เลย เป็นซอกทะลุได้เลยครับ แล้วก็เป็นโรงอาหารคณะวิทยาศาสตร์ด้วย ถ้าจะเข้าข้างหน้าเนี่ย ก็สามารถเข้าได้ตรงนี้แหละ ตรงสี่แยกที่ผม เมื่อกี้ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าพิพิธภัณฑ์สัตววิทยาก็จะเป็น เป็นที่ที่เรามาเรียนแลบ แลบอ่าไบโอนั่นแหละ แลบชีววิทยาครับ มันจะมีห้องทดลองต่างๆ มี มีสัตว์ดองอะไรเงี้ย เต็มเลยก็ก็สนุกดีนะ การมาเรียนก็ ทำให้นึกถึงตอน ปีปีหนึ่งเทอมสองก็มาเรียนแล้วนะ ปีหนึ่งเทอมสองนั่นแหละ สนุกดีครับ พอได้จะพอได้เดินผ่านตึกเก่าๆหรือว่า อ่าทางเดินเก่าๆก็ นึกถึงตอนเรียนเลย ครับ นี่เนี่ยก็เป็นภาควิชาครับภาควิชาสัตว วิทยา อันนี้ก็เป็นร้านถ่ายเอกสาร อันนี้ก็เป็นร้านถ่ายเอกสารที่เรายืนถ่ายกันตรงกลางหอสมุดตรงโน้น โอ้โห น่าสนุกมาก เป็นวันสบายๆครับวันนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เดินมาเรื่อยๆ เป็น ลานจอดรถของคณะ วิทยาศาสตร์ เนี่ยเราเดินเข้ามานี้เลยก็ได้ อันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น เหมือนเป็นทางให้รถขึ้นหรืออะไรจักรยานขึ้นอะไรสักอย่างแต่ หลักๆแล้วเนี่ยก็เราเคยมาเรียนฟิสิกส์ที่นี่
อืม
ฟิสิกส์เบื้องต้นแล้วก็ อ่ามี ตรงนี้เซเว่นเพิ่งมาเปิดใหม่ เดี๋ยวเราเดินทางนี้ดีกว่า เชื่อมกัน แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นโรงอาหารคณะวิทยาศาสตร์นั่นแหละที่ผม บอกไปเมื่อกี้ ตรงนี้ก็มากินบ่อยครับร้านเด่นๆที่ ของ โรงอาหารนี้เลยก็คืออะไรเอ่ย ข้าวแกงกะหรี่นั่นเองนะ
ข้าวแกงกะหรี่ใช่ครับ
ข้าวแกงกะหรี่ซึ่งก็ ผมจำได้ไม่แพงนะประมาณยี่สิบยี่สิบห้าบาทมีท็อปปิ้งเป็น เบคอนไก่คาราเกะอะไรเงี้ยครับ เนี่ยเซเว่นนี้ก็เพิ่งมาเปิดใหม่ก็ ทุกในมอเนี่ย รวมๆแล้วมีประมาณสามถึงสี่ที่เลยนะเซเว่น โอ้อันนี้เพิ่งเห็นเลย เขาก็มีมาตรการป้องกันของเขาแบบ เหมือนแบบเป็นแนววิทยาศาสตร์มากเลยฮะ
มากครับ
เหมาะกับคณะมาก นี่เป็น เหมือนเป็นห้องกระจกใสๆอะไรทั้งอย่างครับประมาณนี้ ตอนนี้ก็ปิดเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จุดเด่นของศูนย์อาหารคณะวิทยาศาสตร์เลยก็คืออะไร ต้องแลก แลกเงินสดเป็นบัตร
แลกบัตรอืมครับ
เขาก็จะเป็นแนวแบบวิทยาศาสตร์นะ ก็ดีเหมือนกันครับตอนนี้ก็เป็นก็เป็นลานโล่งอีกลานหนึ่งแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็คือคณะวิศวกรรมนั่นแหละ เดี๋ยว เนี่ยถ้าเราถ้าเดินเดินทะลุตรงตรงนี้ก็ได้เดินไปภาคเราก็คือ ภาคคกรรมศาสตร์ เดินตรงไปก็จะเจอเลย หรือแต่ว่าเราเดินข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับ พอก่อน <laughs> โอเคครับมาต่อกันเลยจากที่เราอยู่ตรงแยกเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็ ตรงนี้จะบอกว่าร้านอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะเป็นร้านที่แบบร้านค้าไอศครีมร้านวอลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ทางขวาตรงนี้เนี่ยอ่ะเดินมาเลย ก็จะเป็น อ่าคณะเศรษฐศาสตร์ ข้างนอกนี่ดูอาจจะเหมือนไม่มีอะไรมากแต่ข้างในไปเนี่ย มันก็โล่งๆนะแล้วก็ เป็นเหมือนแบบ เหมือนมีต้นไม้อะไรข้างในด้วยนะสวยดีฮะ แล้วก็ที่มีร้านเพิ่มขึ้นมาก็เป็น เค เค ยู Bear เค ยู Bear นี่ น่าจะเป็นขายพวกนมปั่น แล้วก็ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ <laughs> เป็น อ่าภาคคณะวิชา ภาคกรรมศาสตร์นั่นเอง ซึ่งจริงๆตัวคณะคณะอาภาคเราเนี่ยมันอยู่ในคณะเกษตรแล้วคณะเกษตรจริงๆมันอยู่นู่นเลยกลางมหาลัย แต่ภาคเราเนี่ย เด่นที่สุด <laughs> เด่นที่สุดหมายถึงว่า มาอยู่ตรงแยกมาเลยฮะซึ่งมันจะมีโรงเรียนด้วยตรงนี้เป็นโรงเรียน อนุบาลภาคกรรมศาสตร์ แล้วก็ ร้านเครื่องเขียนตรงนี้ก็ยังอยู่นะ ร้านเครื่องเขียน แล้วก็ อันนี้ ตอนแรกเหมือนเมื่อก่อนเคยเป็นร้านอาหารแต่ว่าก็เป็นที่ศิลปะของภาควิชาศิลปะสัมพันธ์ อืม อันนี้ก็จะเป็นในโซนภาคเราทั้งหมดเดี๋ยวให้เดินเดินเข้าไป ลองดูแล้วกันว่า จริงๆไม่น่าจะมีใครอยู่หรอกมั้งอาจารย์ก็ไม่อยู่หรอก ทุกอย่างก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะ โอเค ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเหมือนเขาทำ ทำพื้นใหม่หรือเปล่า ทำตีตีปูนแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจริงๆ เดินทะลุได้ครับมันจะเป็น ตึกศิลปะนั่นแหละ อ่ะเราก็เห็นเป็น นักนิสิตใส่ชุดแลบนะก็เป็นเรื่องปกตินะที่ วันว่างๆก็ยัง <laughs> ภาคเราก็ยังมีคนมาทำอาหารนะฮะ มาทดลองทำ ไอ เอส อะไรเงี้ยฮะก็อันนั้นเป็น นี่น่าเป็น สโมสรนะ เข้าไปข้างในเลย
ใครใครมามีใครบ้าง
เดี๋ยวเข้าไปดูสโมสรหน่อยดีกว่าว่า ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าปีหนึ่งนี่เป็น เค ยู แปดศูนย์แล้วนะ ของเรานี่เจ็ดห้า
อืม
อ๋อเขาก็ยังคงเป็นเน้นเรื่อง
โภชนาการนะครับ
โภชนาการเหมือนเดิม ทำนี่น่าจะเป็นงาน ไปออกงานอะไรสักอย่างแล้วก็ทำบอร์ด อืม ก็ดูดีแต่ว่า เออพอเห็นแล้วนึกถึงตอนปีหนึ่งเลย ว่าตรงนี้ก็โอ้โหตรงนี้ก็คือรกเลย
<laughs> ไม่ถ่ายแล้วนะ <laughs>
จำได้ว่าตอนปีหนึ่งนี่เรายังพอ พอที่จะเดินได้นะ พอที่จะเดินอะไรได้แต่ว่า พอไปนานแล้วมันไม่ไม่มีคนดู ก็มีโต๊ะเพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือที่ อ่ารุ่นพี่มาให้สายรหัส มาวางฝากหนังสือไว้อะไรอย่างนี้ เป็นห้องห้องนี้ก็ล็อก แล้วก็เหมือนจะว่า มีกุญแจซ่อนอยู่ด้วยแล้วผมขอไม่บอกแล้วกัน น่าจะยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยดูอีกทีนึงโอเคตรงนี้ก็เป็น อ่าอันนี้ก็เป็นห้องแลบห้องแลบไว้ทำอาหารด้วยเอาไว้เรียนด้วย แล้วก็อันนั้นก็เป็นตึก อ่าโรงอาหารแก้วเกษตรที่เราเรียนวิชา ผู้จัดการอาหารอะไรเงี้ยเราก็ต้องมา เรียนเพื่อจะเรียนรู้ว่าผู้จัดการอาหาร ผู้จัดการร้านต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างเงี้ยครับก็จะมาปฏิบัติตัวที่นี่แล้วก็เป็นโรงอาหารจำหน่ายด้วย โอเค เดี๋ยวเรา ถ่ายดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในภาคเรานั่นแหละก็ อันนี้ก็เมื่อกี้เป็นห้องเป็นห้องต่างๆในห้องเรียน
ป้าไก่
อันนี้ก็เป็นห้องเบเกอรี่เนี่ย และสังเกตได้ว่าภาคเรานี่ก็คือขยันจริงเลย แม้แต่วันหยุดก็ยังมาเรียนนะฮะเป็นเรียนในอันนี้ไงป้าไก่
ใช่ครับ
เจอแล้วป้าไก่ก็คือเป็นเหมือนผู้ช่วยอาจารย์แล้วกัน
อ๋อ
คอยเตรียมคอยวัตถุดิบอะไรให้เรา
ไปสวัสดีเขาหน่อยก็ได้
ตลอดฮะ
<laughs> เดี๋ยวสวัสดีเขาหน่อยก็ได้ไหนก็มาแล้ว
แล้วก็ อ่าอันนี้เป็นห้องห้องทำอาหาร
อืม
ก็คือเป็นเรียนเรียนพวกเชฟอะไรเงี้ยแหละก็มาทำที่นี่เลยแบบ ร้อนมากเลยครัวร้อนจริงๆเรียนข้างบนก็จะเป็นเหมือนแบบห้องเรียนของปอโทอะไรเงี้ยฮะ
โอเคครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันได้